ผมได้โอกาสทำแผนอันชั่วชั่วร้ายอีกแล้วนะทุกคน
มาได้ไงเรา อย่าอย่าอย่า
พอแล้วแม่มันเค็มกินไปเลยอร่อยปะ เออแม่ตักให้มันก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาตักให้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง jasmio Channel ครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับหมอคนดีคนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากความหล่อนะทุกคนคือวันนี้ผมได้โอกาสอีกแล้วทุกคน ผมได้โอกาสทำแผนอันชั่วชั่วร้ายอีกแล้วนะทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่แม่ผมเนี่ยจะมาหาเราสองคนนะทุกคน คือเวลาที่แม่ผมเนี่ยจะมาหาผมหรือว่ามาหาพี่เจียเนี่ยแม่ก็จะมาพูดคุยสารพัดนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับทุกคนแล้วแม่ก็จะเอากับข้าวมาให้ด้วยซึ่งเมื่อกี้ผมโทรหาแม่แม่บอกว่าแม่กำลังทำกับข้าวมาให้อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งกินอะไรนะผมก็เลยคิดแผนออกอะทุกคนคือแบบไอเดียมันบรรเจิดมากทุกคนมันอยู่ในก้นบึ้งหัวสมองของพี่ทุกคนความชั่วที่พี่สะสมมาตั้งแต่วัยเด็กอะทุกคนมันทำให้พี่มีพลังถึงขนาดนี้ทุกคนมันทำให้พี่สามารถคิดงานได้แบบ มีคนขอเข้ามาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเป็น TikTok Facebook ไอ จี นะครับผมขอให้ผมเนี่ยแกล้งพี่เจียวันนี้นะครับผมก็จะจัดให้นะครับทุกคนครับคือแผนในวันนี้ของผมก็คือว่าผมจะเอากับข้าวที่แม่ทำมาให้เนี่ยไปปรุงใหม่ทุกอย่างนะครับให้มันเป็นรสชาติที่ สุดๆนะทุกคนแล้วเรามาดูปฏิกิริยาว่าคนอย่างพี่เจียเนี่ยจะทำยังไงนะครับถ้าได้กินกับข้าวรสชาติแสน ตอนหน้าแม่ผมเขาจะแบบโกหกแม่ไหมหรือว่าเขาจะแบบเออเขาจะมีสีท่าหรือว่าปฏิกิริยายังไงนะทุกคนคือผมอยากรู้มากๆว่าพี่เจจะเป็นคนโกหกแม่ผมหรือเปล่านะชั่วจริงๆเลยว่ะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้าน subscriber ด้วยนะทุกคนนะถ้าผมหยุดทำชั่วนะครับโลกนี้นะครับมันจะสะอาด
One hour later.
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาเช็คความเรียบร้อยความพร้อมก่อนทุกคนผมจะโทรถามแม่นะว่าแม่ถึงไหนละ ฮัลโหลครับแม่ถึงไหนแล้ว
ฮัลโหลครับ ใกล้ถึงแล้ว
อ๋อใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปเลยนะ
โอเคครับแม่ไม่ต้องรีบก็ได้ขับรถดีๆ
จ้าจ้าจ้า
โอเคครับเสร็จแน่ติดเตียเละทุ่มเป๊ะตาละเละตุ้มเป๊ะ ทุกคนทุกคนตอนนี้แม่ผมมาแล้วครับ แม่ทำกับข้าวอะไรมาบ้างอ่ะ
ทำข้าวมาให้เจียกับทำไก่ต้มน้ำปลามาให้
โอ้ยอันนี้ซื้อมาเหรอไก่ต้มน้ำปลา
เป็น เออทำเองค่ะ
เหรอ
จ้าแหม
แม่ พี่จะแกล้งพี่เจีย
ไปแกล้งอะไรมันน่ะมันหิวข้าวลูก
โอ้พี่อยากแกล้งมันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เจียเนี่ยมันจะแบบโกหกแม่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่เอากับข้าวที่แม่ทำให้เนี่ยไปคลุกใหม่หมดเลยแล้วมาดูว่าคนอย่างพี่เจียมันจะโกหกแม่ไหม
เดี๋ยวมันก็หาว่าแม่ทำกับข้าวไม่อร่อย
โอ้ยเราค่อยเฉลยไงไม่ต้องกลัวหรอกแกล้งมัน
เอา แกล้งมันอีกแล้ว
แค่ทีมแค่ทีม
อย่าเลยอย่าไปแกล้งมันเลย
ทำไมอ่ะ
ใส่พริกใส่พริกเยอะ
<laughs> ทุกคนเรามาปรุงอาหารกันดีกว่าครับนี่ขนาดแม่ยังไม่อยากแกล้งนะแม่ยังมาช่วย
แม่อุตส่าห์ตั้งใจทำให้นะมันเห็นหิวข้าวมันบ่นว่าหิวข้าวแม่หิวข้าวแก
แม่รักลูกสะใภ้ไหม
รักอยู่
ทำไมแม่ถึงรักมันทำ
มันเก่งมันขยันมันเอาลูกชายอยู่
เอาทุกคืนอะ แม่นี่คือเป็นคนที่ทำอาหารเวลาพกกับคงกับข้าวมาจะทำแบบว่าเหมือนร้านอาหารเลยนะทุกคนคือเตรียมพร้อมทุกอย่างอะ
จะเอามอสจะให้แม่ยกทั้งหม้อมาได้ไงเรา อย่าอย่าอย่า
พอแล้วแม่มันเค็มไก่ก็แบบไก่ต้มน้ำปลาแล้วกัน
อย่า
นี่ด้วย อ่า มันก็จะเค็มน่าดูเลยอะ
มอส
ครับ
ใจเย็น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 
โอเค เป็นไตอะบอกเลยเป็นไตคลุกกันทุกคนเราต้องมาคลุกให้เลย
จากที่แม่ทำแม่อร่อยอยู่แล้วมันจะยิ่งไม่อร่อยไปใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย
กลิ่นมันคือแบบไม่ใช่อ่ะ
ได้มอส เอ้ยใส่กะปิให้พี่มอสไม่ใช่เหรอ
โอ้ ผมจะล่วงเอาไหมแม่โอ้
อย่าไปแกล้งมัน
นี่มอสยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
มันเป็นลูกแม่ที่ดีลูกสะใภ้ที่ข้ยันเออ
พอแล วกินเสร็จปุ๊บก็พามันไปผ่าไตได้เลยเสร็จแล้วมา
ข้าวไว้เอาข้าวให้สักจานสิ
คือไปบอกว่าแม่ผมโดยปกติแล้วเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะทำให้แบบดูน่ากินแล้วก็จะมาคุยเรื่องสเปเหระกันนะทุกคนตามภาษาของลูกสะใภ้กับแม่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แม่กูเรียกแล้ววะแม่แป๊บนึง ก้นเป็นไร ดีใจไงได้ทำชั่วเดี๋ยวเราไปรอเรียกพี่เจียครับ เดี๋ยวตอนนี้รอพี่เจียมาเนียนๆนะ มอจะทำเหมือนว่ามอกินเสร็จแล้วจ้า แม่มาแล้วมากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เร็วๆแล้วเดี๋ยวข้าวเย็นหมด
อ้าว สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ท้องอิ่มดูสิ
โคแม่อุตส่าห์ทำกับข้าวมาให้กินนะเนี่ยแม่ทำลาบที่ตัวชอบมาให้เนี่ยเออเขากินโคตรอร่อยเลยตัว
ลาบค่ะ
กินเรียง
กินแล้ว
แล้วแกมากินข้าวให้หมด
ก็มันอิ่มมาตัวโอ้โหเขาซัดไปสองถ้วยเลยนะ
ทำไมซัดก่อนเขาอีก
ก็ตัวช้าหมดจะทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะตัวไหนถอดฟันปลอมด้วยแม่แม่ไปรักมันได้ไงเนี่ยมันถอดฟันปลอมเนี่ยฮะ กินไปเลยอร่อยปะ เออแม่ตักให้มันก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาตักให้
อร่อยของแม่
เอาตัวแม่ทำมาให้
อันนี้ดีกว่า
คุณตัวทำไมใส่เยอะจังไม่ต้องใส่เขาเยอะ
เอาทำไมอ่ะตัวไม่ชอบฝีมือแม่หรอ
พ่อแม่ตัวทำกับข้าวอร่อยจะตาย
แม่เขาทำอร่อยตัวก็ต้องกินเยอะๆ
เจียเนี่ยกินไก่เยอะๆจะได้พูดถึงจะได้มีไอ้แฝดเร็วๆไง
ใช่ไหม เออ
แม่อยากได้เลี้ยงหลาน
เป็นไรตัว
มอต้องดม
อ่าอร่อย
อร่อยใช่ไหมเอออร่อยก็ต้องกินเยอะๆแม่อุตส่าห์ทำมาให้เนี่ยกินเนี่ยกินเนี่ยนี่แกงเนี่ยแม่ทำมาให้อะ
อร่อย
สุดยอดปะ
อืม
ธรรมดาพิเศษแม่อุตส่าห์แบบตั้งใจทำมาให้ตัวโดยเฉพาะเลยนุ้ย
อร่อยอร่อย
อืมที่แต่
เออแม่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ว่าแม่จะทำอะไรกินเหรอ
พรุ่งนี้แม่ว่าแม่จะแกงหน่อไม้กับหมู
อืม
อืม
ทอด
หมูเค็มด้วยใช่ไหม
ใช่
ที่หมอชอบ
อืมอืมอืมใช่
เออมาเดี๋ยวเขาตักให้ตัว
โอ้ตัวไม่เป็นไรตัว
ทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่ยังเต็มอยู่เลยยังกินไม่หมดเลยเขาพยายามกินอยู่นี่ตัวฝีมือแม่ตัวอร่อยมากตัวลองชิมดู
โอ้เขาอิ่มตัวเขาอิ่ม
อุ้ยอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มอิ่มไม่ไหวเลย
อีกคำเดียวตัวลองชิมดูฝีมือแม่ตัวอร่อยมากอร่อยจริงๆเขาไม่ได้ล้อเล่นเป็นไงอร่อยปะ
อืมอร่อย
เอาตัวไปไหนล่ะ
ตัวกินเยอะ
อืมโอเคโอเค
กินเยอะๆนะลูก
ๆแม่ภูมิใจยิ้มแป้นเลยเนี่ยเออเดี๋ยวเอาไปเล่าให้เขาฟังอีกว่าลูกตัวโปรด
โอ้โห
โอเค
ทำกับข้าว
ได้ได้ได้
กินเยอะๆนะเดี๋ยวแม่มาแม่ไปเอาโทรศัพท์กัน
อันนี้อันนี้เนื้อไก่เนาะไก่เมืองไก่เมือง
ใช่ เออกินเยอะๆอะไร
เค็มมาก
อะไรเขากินสองจานแล้วเนี่ย
ว่าตัวลองชิมว่าเค็มแบบเค็มมากตัวเขาจะเป็นไตไหมเนี่ย
เอานี่ตัวด่าฝีมือแม่เขาเหรอ
ไม่ใช่ด่าตัวเขากินไม่ได้จริงๆมันเค็มมาก
ตัวแม่เขาอุตส่าห์ทำ
โซเดียมในร่างกายเขาจะขึ้นตัว
แม่เขาอุตส่าห์ทำมาให้เลยนะเว้ยเจีย
ที่รักเขาไม่ได้ล้อเล่นเขารู้สึกเขาเค็มกว่าปกติอะลิ้นเขาก็รู้สึกว่าลิ้นเขาปกตินะเว้ยเขากินอะไรเขาก็ปกติแต่เขารู้สึกว่านี่มัน
เขาว่าตัวแปลกๆไปเองหรือเปล่า
ไม่นี่มันเค็มมาก
ตัวเขาโคตรเสียใจเลยอะตัวว่าแม่ฝีมือแม่เขาไม่อร่อย
ตัวเขาไม่ได้ว่าฝีมือแม่เขาไม่อร่อย
ครับ
ตัวลองชิมอ่ะ
อ่าไม่รู้ว่าแม่แม่ไว้ไหนอะ
อ่ะอ่ะอ๋ออยู่นี่นี่ไงอยู่ในกระเป๋านี่เองว้า
เออ
โอ้อร่อยมากเค็มเค็มมากโอ้อร่อยมากอร่อยมากกินน้ำเยอะมากหนู
ลืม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 
ข้าวยังไม่หมดเลย
อร่อยไหมลูกกินให้หมดกินให้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำมาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำมาใหม่
เดี๋ยวตักเพิ่มค่ะแม่เดี๋ยวตักเพิ่ม อร่อย
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำแกงหน่อ
มาก พรุ่งนี้ขอพะโล้นะแม่
ค่ะค่ะกินพะโล้ไม่ดีนะลูกมันจะหวานไป
อ๋อ
เสียใจอะ
มันเค็มจริงๆเขาไม่ได้ล้อเล่นตัวลองชิมดู
เฮ้ยเขากินแล้วเขากินแล้วอร่อย
ตัวลองชิม ก็ตัวลองชิมดู อ้าวตัวลองชิม
ไม่ตัว
อ้าวตัวก็
ไม่อะถ้าตัวมันไม่อร่อยตัวก็ต้องบอกแม่เขา
ไม่มันไม่ได้ไม่อร่อยแต่มันอร่อย
แล้วทำไมตัวไปบอกแม่เขาว่าอร่อยแม่เขาก็ทำ
มันอร่อยแต่มันเค็มไปลดความเค็มสักนิดนึงได้ไหม
มันตัวก็ต้องพูดกับแม่เลย
ตัวลองชิมก่อนไหม
เพราะว่าตัวแบบเสียใจว่ะที่ตัวทำแบบเนี้ย
ตัว ตัวไม่มันเค็มจริงๆเขาแค่แบบเค็มแล้วเขาไม่อยากกินแล้วตัวเขาเค็มปากอ่ะเขาแสบปากอ่ะเขาพูดจริง
เขาเสียใจนะเนี่ย
ตัวเขาพูดจริงๆนะเนี่ยเขาบอกว่ากินไม่ได้จริงๆตัวก็ตักใส่ตักใส่ให้เขาอ่ะ
แล้วแม่เขาอุตส่าห์ทำมาให้อ่ะ
ก็รู้ว่าอุตส่าห์ทำให้แต่มันเค็มลดเค็มนิดนึงได้ไหมเขากินไม่ได้ให้เขานั่งกินหมดเนี่ยเขากินไม่ได้จริงๆ
มอส
ครับ อ่ะ
แม่หนูอิ่มแล้วนะหนูเพิ่งกินขนมมา
โหข้าวหมดเลย
อิ่มมากกับข้าวแม่อร่อยมากเดี๋ยวหนูเก็บไว้ตินกินตอนเย็นก็ได้แม่ตอนค่ำๆก็ได้มอสมันชอบหิวตอนค่ำอ๋อแม่หนูอิ่มมากหนูเพิ่งกินผักกรอบมาอิ่มมากแม่คอแห้งมาก
ทำไมกินน้อยจังเลย แม่อุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะตั้ง
เอออีกสักคำไหม
อืมเป็นไรตัวเขาอิ่ม
เมื่อกี้เจียมันบอกว่ามันเค็มไปอ่ะแม่
ตัวไม่ใช่เขาไม่ได้พูดตัวก็พูดไปเรื่อย
เอาก็เมื่อกี้ตัวบอก
เขาไม่ได้พูด
ก็เมื่อกี้ตัวบอกมันเค็ม
แม่ว่ามันพูดเองหนูไม่ได้พูดแม่จะไปเชื่อมันนะ
เมื่อกี้ตัวบอกว่ามันแสบปากกับตัวเขากินไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ย
แม่ใช่หมูนี่หนูจะไปพูดอย่างนั้นเค็มมากเขาจะเป็นไตไหมเนี่ยไม่เค็มเขาก็บอกแม่ตรงๆแล้วป่ะเขาจะไปพูดลับหลังทำไมล่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้ตัวคุยกับเขาตอนที่แม่เดินไปคุยโทรศัพท์
เออแต่อันเนี้ยอร่อยมากลาบนี่ก็อร่อยมากส่วนแกงพะแนงนี่ก็อร่อยมากแล้วก็ไข่ต้มน้ำปลาก็เค็มเค็มเค็มคำเลย
เมื่อกี้ตัว
เค็มเลย
ตอนที่แม่ไปไปคุยโทรศัพท์ตัวบอกว่าเค็มเขากินไม่ได้สักอย่างเลย
อร่อย ตัวเขาไม่ได้พูดตัวอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีเขา
แม่เมื่อกี้มันพูดจริงๆนะ
ตัวอย่ามาตอแหล
แล้วใครเนี่ยใครเป็นคนพูดอะจริงป่ะเนี่ยแม่ชิมก็ไม่เห็นเค็มนะ
อะไรแม่ไม่เห็นเค็มเลยไม่เค็มจริงนะ
เขาเขาตัวพูดว่าเค็มนะ ไม่มีอะไรครับแม่เราไม่
มานี่ใครออกมามากินนี่
ที่ตัวบอกว่า
ลองชิมตัวเขาไม่ได้พูดเขาพูดตรงไหนตัวอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีเขา
ใช่ครับแม่ใส่ร้ายแม่
เออตัวนั่นแหละบอกแบบว่าตัวบอกว่า
แต่เมื่อกี้ตัวบอกว่ามันแสบปาก
เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้พูด
โอเคตกลงเค็มหรือไม่เค็ม
อร่อยพรุ่งนี้แม่ทำมาใหม่ค่ะ
โอเค
พรุ่งนี้แม่ทำแกงพะโล้มาด้วย
ต้มพะโล้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคนะพรุ่งนี้งั้นทำพรุ่งพรุ่งนี้ทำพะโล้นะ
ได้ค่ะขอหวานๆนะคะแม่
กับ
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวบอกว่ามันเค็ม
เค็ม เค็มหรือไม่เค็ม
ไม่เค็มค่ะกับข้าวแม่อร่อยทุก
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ตัว
อย่าง
อย่างความจริงแม่ก็ทำรสชาตินี้แหละนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ทำมาใหม่โอเคเดี๋ยวแม่ไปรับน้องก่อน
หนูรู้ว่าแม่ชอบ ได้ค่ะแม่
แค่นี้นะ
ได้ค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะแม่อือหือ ตัวจะไปบอกทำไมนะฮะเดี๋ยวแม่ก็เสียใจนะแม่อุตส่าห์ทำมาให้
ไม่ถ้ามันเค็มตัวก็ต้องบอกว่ามันเค็ม
ตัวจะให้เราไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงเราก็แค่แบบว่าแม่เออวันหลังแม่ก็ลดความเค็มนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ไม่ต้องพูดว่าแม่มันเค็มมากหนูกินไม่ได้หนูแสบตานู่นมันเสียความรู้สึกตัวเข้าใจไหมว่าแม่อุตส่าห์ทำมาให้เรากิน
สรุปว่ามันเค็มใช่ไหม
มันก็เค็มนิดเค็มมาก
เขาจะบอกแม่
ไม่ตัวอย่าทำนิสัย
เขาจะบอกแม่ว่ามันเค็ม
ตัวอย่ากวนตีนได้ไหมเดี๋ยวแม่ตัวจะเสียใจอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจทำมาให้เขา
แม่
ตัว
แม่ครับ แม่มามาเฉลยมันเร็ว
เฉลยอะไร
<laughs>
อะไรมึงแกล้งกูอีกแล้วนี่
อ่าเฉลยเร็ว
เค็มชิบหายโคตรเค็มเค็มแบบไม่ไหวละ แม่แม่แกล้งหนูเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งอะไรกล้องหนูเนี่ยแม่
อันเนี้ยความจริงแม่ทำมามันไม่เค็มแต่เมื่อกี้เขาไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มผมจะล่วงเอาไหมแม่
อย่า
อันนี้ไก่ก็แบบไก่ต้มน้ำแม่ใส่เต็มมากเลย
ไอ้มอสไอ้มอสไอ้มอส
หนูก็ได้แต่แบบว่าโอเคค่ะแม่อร่อยมากอร่อยมากแต่ความจริงเค็มมาก
แล้วสรุปฝีมือแม่อร่อยไหม
งั้นแสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าเจียก็โกหกแม่ละสิถ้าอย่างนั้น
มา หนูไม่ได้โกหกแม่แต่มันอร่อยมาก
มึง มึงตอแหลมึงตอแหล มันเมื่อกี้ตอนที่มันพูดอ่ะมันมีการมาหยิกมอสด้วยเพื่อให้กล้องรีรันดูเลยมันหยิกตรงเนี้ย โอเคครับสุดท้ายนะพี่เจียตอแหลครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้าน subscriber ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้มีคลิปฮาๆสนุกสนุกแบบนี้หรือจะให้แกล้งพี่เจียอย่างนี้บอกผมได้เลยครับทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะ
เดี๋ยวเขาจะแกล้งตัวกับพ่อเขาอ่ะเขาจะ
ตบหัวพ่อ
จุดที่กูยืนไม่มีวันรู้มึงอย่าปากดีมีในคำพูดฝากอยู่ไอ้พวกต่อแหลเฮียอะไรไม่รู้กูของจริงกูไม่ค่อยพูดจุดที่กูยืนไม่มีวันรู้มึงอย่าปากดีมีแต่คำพูดฝากอยู่ไอ้พวกต่อแหลเฮียอะไรไม่รู้